สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ World Championship สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก คนณ Crucible Theatre เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม ลูก้าเบเซล เอาชนะมาร์คเซลบี้ สิบแปดต่อ สิบห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม มาร์คเซลบี้ ไฮเลนวินสัน เงินรางวัลแชมป์ ห้าแสน ปอนด์ รองแชมป์ สองแสน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ ถ้าแทง maximum break รอบคัดเลือกรับโบนัสพิเศษ หนึ่งหมื่น ปอนด์ ส่วนรอบ main draw ใน Crucible Theatre รับ สี่หมื่น ปอนด์ แต่เดิมมี สี่ คน คือสี หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ติงจิ้นฮุย ซึ่งตอนนี้ตกรอบไปเรียบร้อยแล้ว คงเหลือ มาร์คอัลเลน ถ้าแทง maximum break ได้อีกหนึ่งครั้ง ในรายการนี้จะรับโบนัสพิเศษ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท ผลแข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ สิบหก คน ใช้ระบบ สิบสาม ใน ยี่สิบห้า เฟรม รอนนี่ โอซุลิแวน พบไรอันเดย์ แบ่งเป็น สาม ช่วงเวลา session หนึ่ง รอนนี่ โอซุลิแวน ขึ้นนำไรอันเดย์ ห้าต่อสาม เฟรม โดยในเกมที่หนึ่ง รอนนี่แทงเบรก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต้ม century break ครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง session สอง รอนนี่ โอซุลิแวน ยังคงนำไรอันเดย์ สิบต่อหก เฟรม ส่วน session สาม วันตัดสิน ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลา หนึ่งทุ่ม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ แปด คน แต่พบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คลิซอสกี้กับสจวตบิงแฮม จอห์นเมอร์ฟี่พบสตีเฟนแม็กควายแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลา session หนึ่ง สตีเฟนแม็กควายขึ้นนำชอนเมอร์ฟี่ ห้าต่อสาม เฟรม session สอง สตีเฟนแม็กควายยังขึ้นนำชอนเมอร์ฟี่ สิบต่อหก เฟรม สุดท้าย session สาม สตีเฟนแม็กควายเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ สิบสามต่อเก้า เฟรม สตีเฟนแม็กควายผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต แจ็คลิซอสกี้พบสจวตบิงแฮม session หนึ่ง สจวตบิงแฮมขึ้นนำแจ็คลิซอสกี้ ห้าต่อสาม เฟรม session สอง สจวตบิงแฮมขึ้นนำแจ็คลิซอสกี้ เก้าต่อเจ็ด เฟรม ส่วน session ตัดสิน session สาม วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลาตีหนึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่ โอซุลิแวนกับไรอันเดย์ มาร์ค อัลเลนพบจอห์น ฮิกกินส์ แบ่งเป็น สาม ช่วงเวลา session หนึ่ง มาร์ค อัลเลนเสมอจอห์น ฮิกกินส์ สี่ต่อสี่ เฟรม session สอง มาร์ค อัลเลนขึ้นนำจอห์น ฮิกกินส์ เก้าต่อเจ็ด เฟรม ส่วน session สาม วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลาตีหนึ่ง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจ โอคอนเนอร์กับไคเลนวินสัน ไคเลนวินสันพบโจ โอคอนเนอร์ แบ่งเป็น สาม ช่วงเวลา session หนึ่ง ไคเลนวินสันขึ้นนำโจ โอคอนเนอร์ หกต่อสอง เฟรม session สอง ไคเลนวินสันยังขึ้นนำโจ โอคอนเนอร์ สิบต่อหก เฟรม ส่วน session สาม วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลาหนึ่งทุ่ม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์ค อัลเลนกับจอห์น ฮิกกินส์ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ แปด คน รับเงินรางวัล ห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล สามหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ในปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ในนัดที่เอาชนะแอนดี้ ฮิกส์ สิบต่อห้า เฟรม รอบคัดเลือก สาม เป็นการแทง Maximum Breaks หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ครั้งที่สองของตัวเอง และเป็นครั้งที่ สองร้อยสอง ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks ไฮไลท์โปรแกรมถัดไป วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ World Championship สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก คน วันสุดท้าย ณ Crucible Theatre เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองสาย สายบน เดวิด กิลเบิร์ต พบ สตีเฟน แม็กไกวร์ รอบ แปด คน โจ โอคอนเนอร์ พบไคเลนวินสัน มาร์ค อัลเลน พบ จอห์น ฮิกกินส์ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน สายล่าง จัดทำพบ แจ็ค โจนส์ โดยคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน จดบิงแฮม พบ แจ็ค ลิซอสกี้ ไลอันเดย์ พบ รอนนี่ โอซุลิแวน โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน ไฮไลท์ตารางการแข่งขัน รอบ สิบหก คนวันสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลา ผ่านมาแล้วสอง session รอนนี่โอซิลแวนยังคงนำไรอันเดย์สิบต่อหกเฟรม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบแปดคน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คลิซอสกี้กับสจวตบิงแฮม ไคเลนวินสันพบโจโอคอนเนอร์ คู่นี้ผ่านไปแล้วสอง session ไคเลนวินสันขึ้นนำโจโอคอนเนอร์สิบต่อหกเฟรม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบแปดคน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คอัลเลนกับจอห์นฮิกกินส์ แจ็คลิซอสกี้พบสจวตบิงแฮม ผ่านไปแล้วสอง session สจวตบิงแฮมขึ้นนำแจ็คลิซอสกี้เก้าต่อเจ็ดเฟรม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบแปดคน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซุลลิแวนกับไรอันเดย์ มาร์คอัลเลนพบจอห์นฮิกกินส์ ผ่านไปแล้วสอง session มาร์คอัลเลนขึ้นนำจอห์นฮิกกินส์เก้าต่อเจ็ดเฟรม ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบแปดคน ไปพบกับโจโอคอนเนอร์หรือไฮเลนวินสัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ